จากกรณีช่วงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกแปด ค่ะ ก็ได้พบความเคลื่อนไหวของทหารเขมรนะคะ เสริมกำลังประชิดชายแดนไทยตลอดแนวเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ปรากฏภาพชาวเขมรจำนวนมากค่ะ พากันแตกตื่น แห่อพยพทิ้งบ้านเรือนกันตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนวานนะคะ จนถึงเช้ามืดที่ผ่านมา ที่เพจชาวเขมรในจังหวัดอุดรมีชัยกัมพูชา จังหวัดที่ติดกับชายแดนประเทศไทย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทหารเขมรมีการเสริมกำลังพล และนำอาวุธเข้ามาจำนวนมากในพื้นที่ดังกล่าว ทำให้ชาวบ้านเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์แบบนั้น เกิดอาการแตกตื่น พากันอพยพเป็นจำนวนมาก เรื่องนี้พลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าฮุนเซนมีการละเมิดข้อตกลง เสริมกำลังตลอดระยะเวลาหลังการเจรจา ดังนั้นเพื่อสร้างความชอบธรรมในการเสริมกำลัง จึงส่งข่าวปลอม ปั่นหัวชาวเขมรด้วยกันเอง ใส่ร้ายประเทศไทยว่าจะมีการโจมตี จนทำให้ชาวเขมรนั้นแตกตื่น มีการอพยพกันเป็นจำนวนมาก จนล่าสุดนะคะ ทหารเขมรเนี่ยก็เริ่มมีอาการหลอนหูแว่วแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวเขมรนะคะ เขาออกมาโพสต์ บอกว่ามี การรายงานความเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่บริเวณภูผีนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ บนแนวเทือกเขาพนมดงรัก ใกล้กับปราสาทโดนตวนและเขาพระวิหาร ซึ่งในเหตุการณ์ปะทะกับไทย จุดนี้เนี่ยกลายเป็นสถานที่ปลิดวิญญาณทหารเขมรราว หนึ่งร้อย นายค่ะ หลังกองทัพภาคที่สองได้ประกาศปฏิบัติการยุทธบดินทร์โจมตีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกแปด เมื่อช่วงเวลาประมาณ สองนาฬิกาสิบสองนาทีที่ผ่านมามีการโพสต์นะคะว่า ตอนตีหนึ่งห้าสิบนะคะ ข้อความจากภูเขาผีสยาม แล้วก็มีข้อความยิงยิงยิงเสียงป่า ไม่รู้ว่ายิงอะไร ซึ่งเป็นการกล่าวหาไทยอย่างลอยๆ โดยไม่มีหลักฐานค่ะ โดยหลังจากข้อความนี้นะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเขมรเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ คนที่เชื่อว่าไทยขยับก็จะคิดว่านี่เป็นกลยุทธ์พื้นดินตามแนวตะเข็บชายแดน อาจจะเป็นการต่อกรรอบดึกหรือเปล่า บางก็บอกว่าเกิดอาการเป็นห่วงพวกเดียวกัน ว่าในสงครามครั้งที่สองนี้ทำไมเขมรถึงส่งทหารไปเสียชีวิตอีก ทำไมไม่ไปปกป้องครอบครัวของพวกเขาล่ะ หรือบางคนก็บอกว่าทหารแนวหน้าเนี่ยจะต้องลำบาก เพราะอาวุธของเขมรเองเนี่ยของเรามันก็เก่าแล้วก็ใช้งานไม่ได้แล้ว เขมรหลายคนก็จินตนาการไปค่ะ บอกว่าทหารไทยขยับโจมตีแล้ว โจมตีด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันก็คือแบบมีผีสิงอะไรประมาณนี้นะคะ ลือกันไปว่าผีนั้นอยู่บนยอดเขา หรือผีหลบอยู่ใต้ดินใต้ต้นไม้อะไรแบบนี้ก็มี บอกว่าผีเนี่ยหลอกหลอนพวกเขา ถูกหลอกโดยผีคุณรู้ไหม มันยิงผีใส่พวกเรา บางคนเนี่ยก็บอกว่าทหารเขมรเนี่ยอาจจะคิดไปเอง เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ที่มันต่อเนื่องยาวนาน ก็เลยทำให้ขวัญเสียขวัญผวากระสับกระส่ายแบบนั้นเป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะคะ ทางทีมข่าวของเราก็มีการติดต่อสัมภาษณ์อาสาสมัครทหารพราน คุณนนท์นาวินค่ะ เป็นอดีตทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะคะ เกี่ยวกับการขยับเสริมกำลังทหารของเขมรล่าสุดค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมีข้อเท็จจริงยังไง แล้วก็ปรากฏว่า เขมรมีการเสริมกำลังจริงๆค่ะ แบบที่เสเบิร์ตบอกนะคะ แล้วก็ยืนยันด้วยค่ะว่าจุดภูผีนั้น ทหารไทยไม่ได้มีการเคลื่อนไหว โดยเขาอธิบายแบบนี้ค่ะว่าน่าจะเป็นอาการหลอนของพวกทหารเขมรเอง ที่เกิดขึ้นได้ในสภาวะสงคราม แล้วยังอัปเดตให้เราฟังค่ะว่าทางกองทัพไทยก็ได้มีการขยับแล้วเช่นกัน เพื่อเตรียมจะรับมือหลังฮุนเซนสั่งเสริมกำลังตลอดแนวชายแดน แล้วก็ยังละเมิดข้อตกลงไม่หยุด โดยเฉพาะเรื่องของปฏิบัติการจักรพงศ์ภูวนาถโล่เหล็กปกป้องอธิปไตยไทย แผนยุทธศาสตร์อันเกรียงไกรที่เคยพิชิตศึกเขาพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกองทัพกัมพูชาพ่ายยับไป และที่ไทยใช้กำราบเขมรที่เปิดฉากโจมตีไทยก่อนล่าสุด ซึ่งที่อาจจะมีการนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กองทัพประกาศใช้สิทธิในการปกป้องตนเอง รายละเอียดเป็นยังไงเราไปฟังคลิปกันค่ะ
ตามที่ผมได้เกาะติดข้อมูลก็มีข้อมูลว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ย ได้เคลื่อนกำลังทางทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาประจำแนวแล้วก็มีการ แจ้งให้ประชาชนคนเขมรคนกัมพูชาเนี่ย เเคลื่อนย้ายอพยพ ให้ห่างจากแนวชายแดนก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไปเกาะติดข้อมูลเชิงลึกก็ พบว่ามันเป็นเรื่องจริงครับมันน่าจะเกี่ยวกับ ข่าวลือนะครับมันมีข้อมูลข่าวลือ ที่ค่อนข้างจะ ถือว่าหนาหูบอกว่าเมื่อวันวานที่ผ่านมาเนี่ย ฝ่ายทหารของไทยเนี่ยมีการประชุมมีการ พูดคุยมีการเจรจาหารือ ตามแผน ยุทธการจักรพงศ์ภูวนาถว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็ไม่ไม่ยืนยันแต่ว่ามันก็มีข้อมูลชิ้นนี้หลุดออกมาก็อาจจะทำให้ทางฝากฝ่ายของกัมพูชาเนี่ย เขาเกรงว่า ทางทหารจะใช้แผนปฏิบัติการจักรพงศ์ภูวนาถอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งที่สองผมว่าข้อมูลชิ้นนี้มันน่าจะ หลุดออกไปถึงหูทางฝากฝั่งของกัมพูชาประมาณนี้ครับส่วนเสียงปืนที่ว่าเนี่ยนะครับ จากการเช็คข้อมูลเข้าไปที่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยไม่พบว่า ทางฝ่ายไทยมีการใช้อาวุธมีการ ยิงอาวุธนะครับเออแต่ว่า จากการวิเคราะห์เนี่ยน่าจะเป็นเสียงปืนจากทางฝั่งของกัมพูชามากกว่าเพราะว่าขณะนี้ทางกัมพูชาเนี่ยเออออกอาการล้นหลอนหลายคนเหมือนกันนะอันนี้ก็มี คลิปแล้วก็มีภาพพอที่จะยืนยันได้ว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเอ่อ เขาค่อนข้างที่จะหวาดกลัวพอสมควร ข้อมูล จากข้อมูลที่เชิงลึกที่ผมเข้าไปเกาะติดเพราะว่า มีทหารอยู่ในพื้นที่เนี่ยซึ่งเป็นทหารของกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเพจเพจหนึ่ง ปกติถ้ามันมีเรื่องราวถ้ามันมีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเจ้าของเพจเนี่ยเขาจะนำข้อมูลออกมาโพสต์แต่ว่า เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่มีการนำมาโพสต์ไม่มีการพูดคุย ในเรื่องนี้นะครับแต่เพจอื่นๆของกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่ามีเสียงปืนดังบริเวณ ตะเข็บชายแดนทางด้าน ภูผีภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์ของจังหวัดศรีสะเกษแต่เช็คข้อมูลข่าวสารในพื้นที่เนี่ยไม่พบว่ามีเสียงปืนครับผม คือการหลอนทางทหารเนี่ยมันหลอนได้หลายแบบนะครับเเดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึง ซึ่งมีเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณช่องบกในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ช่วงนั้นทหารของเวียดนามเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามาวาง ตามตะเข็บชายแดนไทยไม่ว่าจะเป็นเนินสี่ร้อยเนินสี่เจ็ดเจ็ดเนินสี่ศูนย์แปดเนินห้าร้อยเนินสี่เจ็ดห้าพวกนี้สมัยนั้นนะครับทหารของ เวียดนามเนี่ยก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามาแล้วก็เกิดการปะทะกับทหารไทยในช่วงนั้นก็ต้องยอมรับว่าทหารของฝ่ายไทยเนี่ย เอ่อก็มีอาการหลอนเหมือนกันวิธีหลอนเนี่ยนะครับหลอนที่หนึ่งเอ่อพอตกยามค่ำคืนเนี่ยก็จะหวาดระแวงบางครั้งได้ยินเสียงสัตว์ป่าพวก กระทิงพวกเก้งพวกกวางเนี่ยมันเดินเหยียบย่ำพวกไม้หงไม้แห้งมันจะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบพวกเนี้ยพอได้ยินก็เข้าใจว่า ทางทหารของ เวียดนามเนี่ยเคลื่อนกำลังเข้าตีจากนั้นก็เปิดฉากยิงตุ้มตุ้มตุ้มปับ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 สุดท้ายนะครับผู้บังคับกองร้อยเขาก็เช็คข้อมูลปรากฏว่า มันเป็นเสียงปืนที่ยิงจากฟากฝั่งของฝ่ายเดียวกันไม่ได้เป็นการยิงปะทะ การละครั้งนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับผมเออตอนนี้เขาหวาดระแวงแล้วก็รู้สึกเขาเอ่อกลัวทหารไทยเออเพราะว่าประวัติการสู้รบของ ทหารพรานนักรบชุดดำของไทยเนี่ยเออก็มีความเก่งกล้ามีความสามารถมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการรบด้วยเหตุนี้เขาก็คงจะ เอ่อเกรงนะครับจนนำไปสู่การหลอนหรือว่าเป็นโรคจิตประสาทได้ครับ
ปฏิบัติการยุทธบดินทร์คิดว่าประเทศไทยจะมีการเปิดปฏิบัติการนี้ขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งไหมคะ
เอ่อดูจากข้อมูลข่าวสารและได้ติดตามเกาะติดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มนะครับอย่างกรณีวันนี้เมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาในพื้นที่ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับทางทหารของฝ่ายไทยกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ได้นำแนวรั้วนะครับลวดหนามหีบเพลงเนี่ยไปปิดกั้นไม่ให้ทหารของกัมพูชาแล้วก็ไม่ให้ประชาชนคนกัมพูชาในพื้นที่ขยับแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านเข้ามาใกล้ ฝ่ายไทยเนี่ยก็เข้าไปนะครับแล้วก็วางแนวรั้วลวดหนามทีนี้ทางทหารของเขมรที่เขาดูแลปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่ก็เกิดความไม่พอใจพอไม่พอใจปุ๊บก็ไปปลุกระดม มวลชนของกัมพูชาเนี่ยให้ลุกฮือขนาดนี้นะครับมีการดันกันไปดันกันมาอยู่ส่วนที่ถามว่าน่าจะมีปฏิบัติการ ครั้งที่สองเกิดขึ้นหรือไม่นะครับผมว่าถ้ามันจะเกิดเนี่ยภายในเจ็ดวันเนี่ยมันน่าจะเกิดถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยผมว่ามันจะ ค่อยๆคลี่คลายลงแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าสถานการณ์เนี่ยไม่ได้เงียบสงบนะครับมันค่อนข้างที่จะตรึงเครียดพอสมควรไม่ว่าจะในพื้นที่ชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์ชายแดนจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษอุบลราชธานีอันนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดเหตุได้เพราะว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยมีการเคลื่อนกำลังพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาคือเขาไม่นิ่งนะครับมีการยั่วยุมีการ เขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์ขึ้นอยู่เรื่อยทีนี้ทหารฝ่ายไทยเนี่ยก็มีความอดทนอดกลั้นตอนนี้ทีนี้ ไม่แน่ใจว่าฝ่ายไทยเนี่ยจะอดทนอดกลั้นได้มากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยค่อนข้างที่จะตรึงเครียดพอสมควรครับ ก็ตอนนี้ก็ฝากถึงน้องๆนะครับด้วยความห่วงใยเพราะว่าสถานการณ์ในขณะนี้ ถึงแม้ว่าเหมือนว่ามันจะเงียบแต่ในความเป็นจริงในพื้นที่ ตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเนี่ยมันไม่เงียบหรอกครับเออให้ฟังข่าวจาก ทางกองทัพภาคที่สองแล้วก็กองทัพบกนะครับข้อมูลมันเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวทางราชการเขาก็จะออกมาแถลงข่าวอีก